สวัสดีครับ วันนี้จุงจังนะครับ มาเล่นอะไรกันอีกแล้วครับเพื่อนๆเล่นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะครับเอามีตัวอะไรบ้างครับแนะนำเพื่อนหน่อยสิ
เป็นไดโนเสาร์ชีวิต เป็นชีวิต
ตัวทีเร็กซ์ครับชื่ออะไรครับ
ชีวิตไดโนเสาร์ชีวิต
อ๋อมันเป็นสีอะไรอะครับ
เป็นสีเขียว
ครับตามันสีอะไรครับ
ถ้าสีเขียว
ตาก็คือสีเขียวใช่ไหมครับมันชื่อทีเร็กซ์เหรอครับมันดุไหมครับตัวนี้
มาดู
ไม่ดุเหรอครับใจดีเปล่า
มันดาดีนะหวา
อ๋อน่ารักเหรอครับไม่ใจดีแต่น่ารักใช่ไหมครับมันเดินได้หรือเปล่า
อันนี้คอยาวตัวใหญ่
อันนี้ตัวคอยาวตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
อันนี้บุมาคอยาวไป
โอ้อันนี้ลูกคอยาวใช่ไหมครับมันมีชื่อไหมเอ่ยชื่ออะไรบ้างครับ มีชื่ออะไรบ้างเอ่ยโอ้มันสู้กันหรือเปล่า มันสู้กันเหรอครับ
ได้
โอ้ใครจะชนะครับ ใครจะชนะครับ
ย่า
คอยาวชนะใช่ไหมครับ โอ้ยคอยาวตัวใหญ่มากเลยครับ คอยาวตัวใหญ่มากเลยครับ พากเหนื่อยแล้วครับมีช่วยพากหน่อยครับ ช่วยหน่อยเลยครับขอร้อง
อ่ะคอยาวตาย
ไม่ไหวแล้วครับ คอยาวตายแล้วอีกแล้วเหรอโอ้ย
พี่เวตัด
โอ้ทีเล็กตายแล้วอีกโอ้ย
พี่เวตัด
โอ้โห
ต่อ
ครับโอ้โห
พี่เวตาย
โอ้ยพวกบ้ากล้องนะ
พี่เวตาย
เนี่ยเพิ่งรู้พวกคนบ้ากล้องเลยนะเนี่ย
พี่เวตาย
เอาเทคตายครับเทคตายครับ
ป๊าป๊าเป็นป๊าป๊า
ใครมาตาย
ทีเล็กตายครับ คนมันเยอะนะครับทีเล็กครับ
พี่เวหา
ครับคอยาวตายยัง โอ้เอา รถโอ้รถไฟมาช่วยได้ไหมครับ เอาขี่รถไฟโทมัสกลับบ้านเลยครับกลับสวนเลยครับ รถไฟโทมัสอยู่ไหน
ดูนี่
มาช่วยหน่อยครับ
เฮไม่มีใบแล้ว
โอ้มาแล้วเหรอ
พี่ไม่มีใบแล้ว
โอ้ครับครับครับ
เฮไม่มี พี่ไม่มีใบแล้วป๊าป๊า
ใช่ใช่ เยอะยังครบยัง
เฮไม่มีใบแล้วไม่มีใบแล้ว
เหรอ วิ่งหนีเหรอโอ้ อย่าวิ่งออกอย่าวิ่งหนีออกนอกกล้องเลยครับแล้วเป็นลูกๆมันไปไหนหมดอะครับก็มีหลายตัวไม่ใช่เหรอซีเร็กอะอยู่ในรถว่าเอามาสู้กันหน่อยสิ เอามาสู้กันหน่อยสิ อยู่ไหนอยู่ไหนเร็ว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  อยู่ไหนเนาะ
ว้า
โอ้ยโอ้ยตัวเขียวมันดุนะ ตัวเขียวมันดุนะ โอ้โหโอ้โห เอาละครับเอาละครับ
พี่เวดีค่ะ พี่เวดีอะไรป๊า บา
โอ้ทีเร็กกินอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆถามเพื่อนๆดูสิทีเร็กมันกินเนื้อหรือเปล่าครับ
ไม่จีบาฮู
ทีเร็กกินปลาทูนะครับโอเคครับเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าเพื่อนๆไอ้สงสัยแล้วสิว่าทีเร็กที่บ้านเพื่อนๆอ่ะกินเนื้อใช่ไหมครับแต่ทีเร็กที่บ้านจุงจังก็กินปลาทูนะครับปลาทูหางไหม้ด้วยนะครับ ใช่ไหมครับเพื่อนๆใช่ไหมครับ
ที่ไม่หัน
แล้วตัวคอยาวกินอะไรครับ
ที่ไม่หัน ที่ไม่หัน ที่ไม่หัน
ทำไมนะ ฮะ
ที่ไม่หัน
ทีเล็กคันโอ้โหทีเล็กคันทำไม
หาหัว
เจอหนอน
หาหัว
โอ้ ทีเล็กมันคันด้วยเหรอจัง
ที่ไม่หัน
มันคันด้วยเหรอโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยมันคันด้วย มันโดนอะไรจังมันโดนหนอนเหรอ
ใช่
มันโดนผึ้งเหรอครับ
ใช่ประมาณ
โดนผึ้งใช่ไหมครับ น่าสงสารนะทีเล็กนะ เพื่อนๆดูสิเพื่อนๆดูสิ สนุกไหมครับ
สนุก
เออสนุกไหมครับ เพื่อนๆอยากเล่นครับ เพื่อนๆบอกว่าขอซื้อตัวเขียวได้ไหม
ได้
ขายไหมครับ
มาหายยังไม่อยู่
อ้าว ฮะ
ยังไม่อยู่
หนูเล่นอยู่เหรอมีคนอยากซื้ออ่ะ
มันยังไม่อยู่
เหรอครับ
ป๊าป๊าดูสิ
ทำไมอ่ะ
ป๊าป๊า